นี่พ่อหนุ่มสั่งตั้งนานแล้วนะข้าวเมื่อไหร่จะได้ หิวแล้วนะเนี่ย
อ๋อ
นานจริงๆเลย
ครับครับครับ ได้แล้วครับได้แล้วครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ทานให้อร่อยนะครับ
เออนี่ เดี๋ยวโต๊ะหน้าเนี้ยไม่ต้องให้ใครมานั่งนะ
เอ้าทำไมล่ะครับผมต้องรับลูกค้านะครับ
ป้าขอคุยธุระแป๊บนึง ช่วยป้าหน่อยเถอะมันเป็นเรื่องสำคัญ
เอ่อ ก็ได้ครับแต่ว่าถ้าโต๊ะอื่นลูกค้านั่งเต็มแล้วเนี่ยยังไงผมก็ต้องให้ลูกค้ามานั่งนะครับ
เออเออเออก็ได้ก็ได้ แป๊บเดียวเองจะไปไหนก็ไปไป
ครับ
จ้าจ้าอืม ได้ได้เลยจ้ะฮะขนาดนั้นเลยเหรอ
ป้าคนนี้ก็แปลกๆ จะคุยธุระสำคัญทำไมไม่ไปคุยที่อื่นเนี่ย มาคุยทำไมที่ร้านน่ะ ช่างอะ
เออ เอาข้าวผัดจานหนึ่งนะ
อ๋อได้ครับเชิญนั่งก่อนเลยนะครับ
นี่ไอ้หนุ่มนั่งตรงนี้ไม่ได้ นู่นไปนั่งตรงนู้นนู่นไป
อะไรของป้าเนี่ยฮะทำไมผมถึงนั่งนี้ไม่ได้อ่ะ
บอกว่านั่งไม่ได้ก็ไม่ได้สิฉันจองไว้แล้ว
จองจองโต๊ะไว้เหรอเดี๋ยวป้ามีคนอื่นมาเพิ่มเหรอ
ไม่มี ไอ้นู่น
ไม่มีคนอื่นจะมาเพิ่มแล้วทำไมผมจะนั่งนี้ไม่ได้อ่ะป้าป้า
ต้องขอโทษด้วยนะครับรบกวนนั่งโต๊ะนั้นก่อนได้ไหมครับนะครับ
ได้เลย ป้ามีเงิน ป้ามีเงินจ้ะ จ้าโอ้ยแบบนี้ป้าสนใจป้าสนใจมากๆเลย ได้ได้ได้ มีจะเงินมีป้ามี โอ้ยจ้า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  เฮ้ยนี่ไอ้หนุ่มขโมยมือถือของฉันเหรอหยุดเลยนะเอามานี่ช่วยด้วยช่วยด้วย ไอ้หนุ่มนี่ขโมยมือถือฉันหยุดช่วยด้วยช่วยด้วย หยุดช่วยด้วยเอาคืนมานะ
เอามือถือคืนป้าไปนะเว้ยไม่งั้นผมจะโทรแจ้งตำรวจ
เอาสิแจ้งตำรวจ ให้ตำรวจมาเลยพอตำรวจมาแล้วอ่ะป้าคนนี้เนี่ยจะได้ตาสว่างสักทีไง
เนี่ยป้าหนูลงเงินไปแค่สามพันบาทเองนะ ตอนเนี้ยหนูได้คืนมาตั้งสามหมื่นบาทแน่ว่าจะลงต่ออีกสักสามหมื่นอ่ะ ครั้งหน้าหนูคิดว่าหนูต้องได้มาสามแสนแน่ๆเลย โอกาสดีๆงามๆแบบเนี้ยไม่ได้มีบ่อยๆแล้วนะป้า หนูอ่ะนึกถึงป้าเป็นคนแรกเลยมาบอกก่อนนะเนี่ย ป้าอย่าไปบอกใครล่ะ
จ้า ป้าสนใจ มีจะเงินมีป้ามี ป้ามี อุ้ย ป้ามีแปดแสน ป้าลงหมดเลยได้ไหมจ๊ะ แล้วป้าก็จะมีโอกาสได้แปดล้านเลยนะเนี่ย โอ้ ได้ได้เดี๋ยวป้าจะโอนให้ตอนนี้เลยจ้ะ โอ้ยจ้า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 
ป้าครับป้าสังเกตดูดีๆสิครับใต้เบอร์เนี่ยก็มีแจ้งเตือนอยู่ว่าหลอกขายของอ่ะเบอร์แบบนี้เป็นพวกมิจฉาชีพนะครับ นี่โชคดีนะครับที่น้องเขาเนี่ยได้ยินที่ป้าคุยไม่งั้นถ้าป้าเผลอโอนเงินออกไปแล้วเนี่ยเอากลับมาไม่ได้แล้วนะครับ
พ่อหนุ่ม ป้าขอโทษนะที่เข้าใจพ่อหนุ่มผิดไปอ่ะ ถ้าไม่มีพ่อหนุ่มนะป้าต้องโดนหลอกเงินหมดตัวแน่ๆเลย เงินก้อนสุดท้ายของป้าด้วย โชคดีจริงๆเลยนะ ที่พ่อหนุ่มช่วยไว้อ่ะ
ครับไม่เป็นไรครับป้า
ป้าครับ ต่อไปป้าก็ต้องระวังให้มากกว่านี้นะครับมันไม่มีหรอกครับไอการลงทุนที่แบบได้เงินเป็นสิบสิบเท่าอ่ะ มิจฉาชีพสมัยเนี้ยหลอกมาในหลากหลายรูปแบบนะครับ ต่อไปถ้ามีอะไรที่มันดูไม่ปกติเนี่ยป้าก็ควรจะปรึกษาลูกหลานก่อนนะครับ
จ้ะ ต่อไปอ่ะป้าคงต้องระวังให้มากกว่านี้แล้วล่ะ
นี่ครับ อ่ะงั้น ในครัวมีซุปกระดูกเหลือเยอะเลยครับงั้นวันนี้เดี๋ยวผมแถมซุปกระดูกให้นะครับรอสักครู่นะครับ
ป้าขอโทษนะที่เข้าใจพ่อหนุ่มผิดไปอ่ะ
ครับไม่เป็นไรครับ ก็ถ้าป้ายังไม่โดนหลอกเงินไปผมก็สบายใจแล้วครับ
ขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะพ่อหนุ่มนะ
ครับ
มานั่งกินกับป้าก็ได้นะ
ได้ขอกินไข่เจียวนะครับ
จ้ะจ้ะ